สวัสดีครับผม KYB Gamer นะครับวันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะหายไปนานนะครับเนื่องจากคอมพังนะครับไปลง Windows ใหม่ก็ไม่ได้อัดคลิปเลยเป็นเวลานานมากพอมาถึงก็มีกิจกรรมเลยนะครับวันนี้เราก็มีกิจกรรมเอาเป็นว่าผมมาแจมเขาละกันนะครับเป็นกิจกรรมไล่ฆ่าโนวิดเขาให้ชื่อกิจกรรมมาว่าวิ่งสู้ฟัดนะครับไม่รู้ว่าจะไปตามหาเฉินหลงกันหรือเปล่า <laughs> ก็คือเล่นก็ง่ายๆนะครับจะมีทีมไนท์นะครับทีมไนท์มีทั้งหมดอยู่ 5-6 คนนี่แหละนะหมดตี้นี้แล้วก็ไปไล่ฆ่าโนวิดในห้อง PVP นะครับโนวิดเนี่ยจะมีทั้งหมด 20 คนนะครับจะสามารถแกล้งตายได้จะมุดดินจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับจะกินกาแฟจิบก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่จิบก๋วยเตี๋ยวมีด้วยวะจะกินกาแฟจิบน้ำหรือจะทำอะไรจะขอร้องอ้อนวอนชีวิตทุกอย่างได้หมดนะครับก็เอาเป็นว่าเอาชีวิตให้อยู่รอดให้ได้ภายใน3คนสุดท้ายแล้วจะมีรางวัลแจกให้นะครับรางวัลเป็นอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่ใช่คนแจกรางวัลนะครับก็เอาเป็นว่ากิจกรรมคร่าวๆมีประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้อง PVP ไปเริ่มไล่ฆ่าโนวิดแล้วผมต้องบอกก่อนเลยออกตัวล้อฟรีก่อนเลยทั้งชีวิตนี้ผมตายมาทั้งชีวิตครับผมวันนี้แหละ เป็นวันที่ผมจะได้ฆ่าแล้วล่ะ โดนแน่นอนครับผมโนวิดเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะครับเหล่าโนวิดพวกนี้ผมจะฆ่าตั้งแต่ตัวเล็กยันตัวใหญ่ฆ่าตั้งแต่ตัวน้อยยันตัวน้อยนะครับไปเจอกันในห้อง PVP โอเค โอเคอันนี้คือโนวิดแอบแล้วใช่ปะ
โนวิดแอบแล้วเริ่มได้เลย
เอายังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
ไปไป
ไปลุยไปซ้ายดีกว่าไล่ซ้ายค่อยๆไป
ไปขวาเนี่ย
ไปแล้วครับตอนนี้ไล่หาโนวิด
แตกแถวช่างมัน
ใครเจอคนแรกบอกเลยโชคร้ายไม่มีการให้อภัยทั้งสิ้นโบอย่างเดียว โบให้ล่วง
วิ่งล็อกขอบเอาอะดูตามขอบมัน
ผมว่ามันอยู่ตามขอบตรงนี้ไม่มีหรอกไปครับตอนนี้ไล่หาแล้ว
ที่ขอบหน่อยที่ขอบหน่อย
โอ้ยเจอตัวนึงเจอตัวนึงใครวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ตรงประตู
ใช่ปะเนี่ย
เพเดสอยู่ประตูซ้ายเพเดสอยู่ประตูซ้ายเพเดสอยู่
ประตูซ้ายเหรอ
ประตูซ้ายเพเดสอยู่มิเชลโก
โอ้ยเจอแล้วหนึ่งตัว
เพเดสอยู่ เดินวิ่งแล้ววิ่งแล้วเร็วเร็วเร็วขบวนขึ้นบนขึ้นบน
นอนแอบเหรอเฮ้ยวิ่งหนีครับโนวิดวิ่งหนีไปตัวหนึ่งโอ้ยทำไมวิ่งเร็วจังวะไปไหนแล้วอะ
โบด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 
ไปครับจังหวะนี้ไหนตามล่าหาโนวิดวิ่งสู้ฟัด
กินยาบ้ากินยาบ้ามาปะเนี่ย
อย่าไปกลัวเจอแล้วเจอแล้วโบเลยโอ้โหวิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้
ดักหน้าดักหน้า
จะฆ่าได้ไหมเนี่ยวัยรุ่น
อ่ะล้อมหน้าล้อมหน้าล้อมหลัง
โอ้วิ่งไวยิบหายยังไงโนวิดไนท์ตามไม่ทันครับผมไนท์ใส่หมวกปิโกะขี่นกยังบินตามไม่ทัน
มาตรงอุโมงค์เลย
อุ้ยเจอแล้วเอ้าโบผิดตัว
แอบอุโมงค์ อุโมงค์ของโบเลย
ไปโบฮาร์ดิก ยังไง
เราอ้อมไปสองทาง
ล่างขวาล่างขวา
น่าเจอมองชื่อ
โบล่วงเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยไม่ตายวะ
ระวัง ระวัง
บ่ล่วง เฮ้ยไม่ตาย
เมื่อกี้โบโนวิดไปไม่ตายอ่ะ
ที่โดนทันเบิลนะระวังนะ
เงาเก้าป่ะ เจ็ดทั้งตัว
ไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วโนวิดขี่โปลิงวิ่งอย่างไวไหนวิ่งตามไม่ทันคิดดู
ระวังโดนมองต่อย นี่ไงกูโดนเองก็เนี่ย50,000
ไปครับผมโอ้โหหามานานโนวิดแอบเก่งจริง20ตัวอุ้ยเหมือนจะเจอตัวนึง
อะไรคืออะไร
โบครับผมอุ้ยไม่ตาย ทำไมถึกโนวิดถึกจังวะ ไปโบโบไปโบ โอ้โหขี่ไปโกนหนีกูอีก วิ่งไวชิบหาย
รอปวดละเต็มตี้ใหญ่
โบ โบ โบ
ก็เหรอ
โบไปครับ
โบ
โบไปครับผม โบไปครับผม โบไปดิ ไม่ตายวะ ต่อย
ร้อย
โดนต่อยอุ้ยฮันเบิลอุ้ยฮันเบิลฮันเบิลโอ้โหมาเป็นทีมอุ้ยแอบก่อนแอบก่อนครับผมโดนป่วน
กลับมาใหม่
ทำไงมุดดินครับจังหวะนี้มองไม่เห็นดิไอทิศเอ้ย
วิ่งเซไปที่พีพี
ข้ามรุ่นแล้ว เมื่อกี้ใครโดนต่อยก็วิ่งมากับผมอะ
พีพี
ล่วง ล่วงเลย พี่ล่วงเลยเหรอ
เออ
ร่วงดิ50,000
เฮ้ยแต่งงว่ะผมโบโนวิดไม่ตายอ่ะ
นาวิคิวเราไม่ธรรมดา
เราไม่
ให้
เขาเตรียม
ธรรมดานะ
ตายเถอะ โอ้โหโบไม่ตายช็อกเลยเมื่อกี้นี้ ไปครับผมหาต่อ
โบดโบดโบดมุดอยู่คนนึง
ไปโบส
มี
ซ้ายคอนครับ
อิงเนี่ยคุณ
ซ้ายคอน
โบโบโบ โบดิโบ อุ้ยล่วงมันอ่ะล่วงมันอ่ะ
อิงล่วงอิงล่วงแล้ว
อ้าวล่วงไปหนึ่งคนครับผม
แต่พี่ก็ล่วงไปเหมือนกันละเจอมอง
ตอนนี้ฆ่าไปหนึ่งคนแล้วอิน
อีกแล้ว
ตายผมเจออลิ
อ้าวตายจ้า โอ้โหแม่งมากันเป็นทีมฆ่าเลยเนี่ย ตอนนี้เราไม่ได้กลายเป็นผู้ล่านะเรากลายเป็นผู้ถูกล่าแล้วนะตอนเนี้ย
ร้านธรรมดามีขาย
นั่นแหละร้านไหน
ไอ้ตรง
ร้านขาย
ไหนมองจะต่อยไหนเอาโชว์หน่อยดิ
ใครจะไอ้ขายเสื้อผ้า
เดี๋ยวดูสเต็ป KYB หลบป้องครับผม
ผมมา
ไปครับไปใหม่โหหายากหาเย็นแอบกันเก่งจังวะ
แถวนี้มีตัวหนึ่งครับหลัง
แรกแล้ว
เจอตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่ง
ทางซ้ายๆมีตัวหนึ่งบอกเลยว่าแอบ
ว่าน่าจะ
อุ้ยแกล้งตายเหรอแกล้งตายโป๊กขึ้นมาโบล่วงเฮ้ยล่วงล่วงโนวิดอะไรอ่ะสายไปอะไรอ่ะสายไปสายมาตายแล้วนะตัวที่สองอะนะ
โอ้โห ยอด
ล่วงครับผม
ตายนี่คือเด้งออกจากห้อง
อ๋อถ้าตายแล้วยังไม่ออกจากห้องก็คือยังไม่ออกนี่หว่า
ไป
ใช่ใช่
ไปขอไปให้เขาใช้ไปขอมารยาขออะไรให้เขาทำอะไรสั่ง
ผมต้องไปซื้อใบชุบมาแล้วล่ะ ความโหดของผมอะต้องค่ายออกพีพี <laughs> ตอนนี้เหมือนกับโนวิดคนหนึ่งมีคนละ
มันจะต้องแอบที่ที่เราแบบ
ตัว
2
ยัด
ที่สามนะครับพลอยตายแล้วโนวิ
ชีวิตนะ อุ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้ว ใครวะเนี่ย
โนวิดตัวไหนตายทีมใต้ทีใช่ไหม
แล้วกูไปมุดทำไม ขุดเดทิศขุดโบดอกนี้ครับผมใครไม่รู้ล่วงแล้ว
กี่รอบตายกี่รอบ
ล่วงล่วง
ต้องตายสองรอบต้องตายสองรอบ
ไปต่อ
ต้องตัวหายออกไปจากเกมด้วยอ่ะ
หาครับผมสายล่า
เอ้ยหายตัวหายไปจากทีวีเลย
ชุบทีมีใบ ชุบทีมีใบเว้ย จัดไปชุบที่มีใบพลอยพลอยใช่ปะพลอยพลอยตาย เดี๋ยวผมใจดีผมชุบให้เอง KYB ใจดีครับผม <laughs> ไปฆ่าไปฆ่าเร็วไปไหนแล้ว โอ้โห วิ่งไวชิบหาย
เร็วเลย
นี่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 หลังโบสถ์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 นี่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 
ไหนมาแล้ว
นี่นี่นี่ ทางนี้แล้ววิ่งไปไหนแล้ววะวิ่งไปไหนแล้ววะ โอ้วิ่งโคตรเร็วเลย
โอ้โห ไวกว่าปีโกะอีกอะ
นู่นอะตีสองอ่ะ
นี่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 หลังโบสถ์หลังโบสถ์หลังโบสถ์มุดอยู่หลังโบสถ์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 มุดอยู่มุดอยู่มุดอยู่
มาแล้วมาแล้ว โบ โบ โบ
เอาโบสิโอ้
โอ้โหหายอย่างไวเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ไปไหนแล้วอ่ะ อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
ออกถนนออกถนน ไปไหนวะ โอ้โห ไวชิบหาย อุ้ยอุ้ยเจอแล้ว
นี่นี่ข้างนอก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  นี่นี่ไปไหนแล้ววะ
โนวิดสายไปสายมาเดี๋ยวนอนตายเดี๋ยวเนี่ย
โควิดกด
โอ้โห
นะครับ
โอ้โห
ฆ่ายางยาก
พลอยเก็บเรียบร้อยรอบที่สอง
หายอย่างไว
ให้มันทำอะไรให้มันทำอะไรดีวะ
เก็บแล้วตัวเมื่อกี้
ใครมุดใครมุด
ให้เขาทำอะไรเดี๋ยว
นี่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 
เอาอีมันมุดมุด
นี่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  นี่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 
ตามไปตามไป
ตามมาตามอยู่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  วิ่งขึ้นกลางแล้วหายไปไหนแล้ววะ
โคตรเร็วเลย
โอ้โห ผิวจริงๆ
หาย
ไปทำคลิปฝึกมาแล้วครับ
โนวิดผิวมากครับผม
เอา
เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่
ไหนอะ
ตายแล้ว ทุบต้องทุบ
อุ้ยนี่
นี่อะไรนะ
โบ โบไปดิโบครับผมล่วง
โอ้ ร่วง
ล่วงครับผม
ร่วงครับ
หมอมาอีกแล้วไม่เอาไม่เล่น
บอกว่าเงียนก็ตรงไป อ๋อ อย่างกึ่มๆไง อย่าฆ่าผมไม่ทันแล้วล่วงไปแล้ว
เดี๋ยวชุบเลยนะครับเตรียมตัวเลย
เฮ้ยเออ ชุบเลย ชุบเลย ใครมีใบชุบป่ะ ชุบแล้วรีบโบเลยล่วงแน่โนวิด
มี
มันคิดเดทอ่ะทำไงดี
โอ้โหยิบหาย แม่งวิ่งไวยิบหายเลย อะไรวะ
นี่มีคนบอกว่าชุบหน่อยนี่นี่ตั้งห้องอยู่นี่ตรงผมนี่ตรงเลขห้าเลขห้าครับ
นี่ เลว
เลยค่ะเลยค่ะ
เลขห้าครับเลขห้าครับ
เดี๋ยวกำลังไป มีใบป่ะ
ได้นะ
ก็เมื่อกี้ชุบแล้ว
ชุบเลยรีบชุบเลยเร็วๆเดี๋ยวมันออกห้อง
ชุบนะผมชุบนะ
ชุบแล้วฆ่าอะไรเมื่อกี้ใครไม่รู้อะ
เออรีบชุบแล้วค่ะโดนแน่
โนวิด
สังหารโหด โบอุ้ยมันวิ่งแล้ว
โดนตายเหรอ
มันมีดีเลย
นี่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 
ฆ่าเร็วฆ่าเร็ว
ฆ่าไม่ได้ให้แต่ไหนฆ่าอย่างเดียว
โบ
เรียบร้อยชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ล่วงล่วง ตกรอบไปหนึ่งอีกหนึ่งคนแล้วใครไม่รู้เมื่อกี้
เมื่อกี้มีโนวิดตกรอบอีกหนึ่งนะ
หลายตัวแล้วตอนเนี้ย
ตัดแอดไม่อยู่ไม่ใช่ละ
มัน
แล้ว
ฝั่งนู้นผมกำแพงครับผมทำเป็นเขาไม่เห็นเขาอยู่
มาแล้ว เอ้ย โบโบ
นี่นี่นี่
โบเร็ว เอ้ย โบครับผมเอ้ยแก๊กไป
เฮ้ยเฮเดสเฮ้ย
เออ แกล้งตายนักแกล้งตายนักนะเรา
โอ้
ผมชุบเองนะผมชุบเองผมชุบเอง
ชุบรีบไล่รีบโบนะมัน
ไม่ถาม
มีจังหวะดีเลย์อยู่นะรีบโบ
แต่ไง ไปตกมันอยู่ไปเรื่อย
อุ้ยล่วงล่วง ยับกับผมโนวิด
ใครใครใคร
ตกรอบไปอีกคนแล้วไปหาต่อ อันนี้ไม่รู้ตกรอบไปกี่คนแล้วนะครับแต่ว่าฆ่าไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแล้วกัน
ตอนนี้เหลือกี่ตัวนะฮะ
เล่นไปเล่นมาเริ่มเพลินไป
ว้า
อุ้ยนี่ไงยังไง ยังไงซิกแซกเหรอยังไงจังหวะนี้ KB วิ่งมาด้วยระยะประชิดโอ้โหแล้วใครพิมพ์มาชิบหายแล้วกู กดออกด้วยความรวดเร็วปั๊มรอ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 อุ้ยโอ้ยติดโกงไปอึ๊บอึ๊บโอ้โหล็อกหลบแบบดิจิตอล
เจอแล้วเฮ้ เจอกัน ไป
โบไปดอกนี้โอ้โหไม่ล่วงเว้ยเปลี่ยนจากโบเป็นแบดดีกว่าแบดมีมืนแบดมืน ฮึบ
เดินหลัง
ฮึบโอ้โหไม่ทัน แม่งวิ่งกระตุกจังวะ
ได้แล้วเนี่ย
ไปไหนแล้ววะเนี่ย
ต้องมุดอยู่แน่เลย
วิ่งข้างบน ข้างบนข้างบนวิ่งติดอีกกู เฮ้ยไปไหนแล้ววะอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
น่าจะออกไปแล้วนะพวกนั้นอ่ะ
วิ่งสู้ฟัดครับผม
ออกไปยังพวกนั้นอ่ะ
ตามติด <laughs> ตามติดยังไงบนบนบนกลาง
ไปเถอะ
ดักหน่อยเร็ว
พวกนั้นน่าจะออกไปแล้วนะเพราะผมโป๊ไปบอกแล้ว
เตะตัวแล้วเตะแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเห็นไหม
อุ้ยยังไง
อย่าทำหนูนะอย่าทำ
แม่งตายยากตายเย็นไว้ตัวนี้ตามล่าผมเนี่ยแหละครับเฉินหลง
ตาม
เฮ้ย
วิ่งสู้ฟัดก้าว
ปิงขึ้น
ไปอย่าหยุดยั้งแซงก่อนเดี๋ยวแซงก่อน
ดู YouTube ตรงนั้นแล้ว ไอเนี้ย
แซงก่อนแซงจังหวะนี้ หาจังหวะโอ้โห เฮ้ยมองชิบหายแล้วมองเล่นกูแล้วมองป่วนโอ้ยมอง หยาบ
แอบกันเก่ง
หยาบโอ้โหโดนรถเอจิ ตามไม่ทันครับโอ้โหโนวิดไปแล้วกู แสดงว่าดวงยังดีอยู่นะเราเนี่ย
ผมโบไปแล้วแต่ผมไม่เห็นมันตายอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเจอว่ะ
มันหลับอยู่ใครก็ได้ช่วยข้ามหน่อย่ดิเอาโอ้ใครพวกเดียวกันอีกอะไปทำไมเนี่ย
อันแน ชื่อนี้มันไม่ควรมีได้เดี๋ยวจัดให้ แกล้งตายใช่ไหม
เอาไม่ใช่หมายทีนักล่า
โปโบกไปทีแล้ววิ่งมาโบ
สมรักคำสิงครับสมรักคำสิงอยู่ทางซ้าย
ลวงบอกวะ
สมรักคำสิง4 นาฬิกา
อุ้ยล่วง ล่วงเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มาตรงผมหน่อยมาตรงผมหน่อยข้างล่างข้างล่างตรงกลางเลย
สมรักคำสิง4 นาฬิกา
มาชุบหน่อยเร็วตายแล้ว
กำลังกลับกำลังไปกำลังไป
<laughs> มีอะไรช่วยปะไปฆ่าเขาแล้วยังชุบอีก 10M ครับผม
ตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้วอุ้ยชุบแล้วเดี๋ยว ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนแล้ววิ่งเหรอจังหวะนี้
เฮ้ยกดยาวิ่งด้วยอะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ตามโอ้โหโบปิดที่โอ้โหมันยากเว้ย โอ้โหกดยามาด้วยยันแค่ โอ้4x100วิ่งไวที่ผายกด2เม็ดด้วยโอ้โหดีดจัดครับผมแดก2เม็ดเลยจังหวะนี้แล้วอุ้ยผ่านดงโอ้โหโดนอะไรหลับไม่รู้
เฮ้ย
ตกรอบครับผม
ล่วง
โดนอะไรวะเมื่อกี้ 4,000
โดนปลาล่วง
อุ้ยตอนนี้มีคนป่วนผมไม่ยุ่งครับผมไปก่อนไปแล้ว
เรียบร้อย สี่คีย์บอร์ดนอนตายอยู่ใต้ต้นคริสต์มาส นอนเพเดสอยู่ใต้ต้นคริสต์มาส
ตอนนี้ ตายไปหลายตัวแล้ว
ได้ตายซะ
วกดู เห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยยังไม่ตาย
ไม้เจ็บ
เฮ้ยตายปะเนี่ยตายยังเนี่ย
ตาย
ตายมีใบชิวป่ะสมรักคำสิงยังไงวัยรุ่น
สมรักคำสิง
อยู่ไหนอะ
ผมมาสมจิตจงจอหอครับผม รีบแบดรีบแบดเดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนีเร็ว
เมเดส
ป๊อก อุ้ยล่วงไปแล้วสมรักล่วงแล้วสมรักเจอสมจิตเข้าไปล่วงเลย
ไม่มีใครได้ร้องขอชีวิตเลย
ไม่ร้องครับผม KYB สายโหดตายมาเยอะแล้วขอเอาคืนมั่ง ล่างขวา อุ้ยอุ้ยเจอตัวหนึ่งอุ้ยเจอล่างขวาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวปิดแท็บโอ๊ยตายแล้ว
อ้าวล่วงแสดงว่าคนนี้ตายมาแล้วรอบหนึ่ง โธ่อุตส่าห์จะใจดีซะหน่อย ว่าไปอีกหนึ่งศพครับผม
มีคน
นี่นี่นี่เจอแล้ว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 
ตาม
นี่
ไป ตรงนี้ใครวะใครไม่รู้
นี่
บนล่างบนล่าง
โบ ล่วงไหมล่วงเหรอไปอีกแล้วจ้า
เฮ้ยเฮ้ยมีคนตายแล้วเร็วตรงผมเร็วตรงกลางเร็ว
ตรงกลางไหนอะพิกัดเลข
อุ้ยเจอเอ้าโอ้โหล่วงต่อหน้าต่อตา
นี่ไงเอาไง
อ้าวไปเกิดเลยเหรอ
ไป
เกิดแล้วอ่ะไปเกิดแล้วคนหนึ่งใครไม่รู้อะไรเงี้ยๆอ่ะ
ชุบป่ะชุบป่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุยก่อนเดี๋ยวคุยก่อนเอาไงจะอยู่หรือจะไป เฮ้ยทำไมผมเดินไม่ออกวะมันติดอะไรวะเนี่ย
เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
มันติดอะไรอ่ะ สายหนึ่ง
มีการบอกพิกัดด้วย
โบเต็มโบเตรียมล้อมเลยเตรียมล้อมล้อมมาห่างผมไปชุบแล้วผมก็ไปชุบ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่ขอพิมพ์ให้มัน
เหมยเลยอีกแล้วมา อุ้ย
ตอนนี้ไนท์นะครับไนท์ชายฉกรรจ์6คนลุมโนวิดผู้หญิงสาวน้อยอยู่คนเดียว
เตรียมโบ
อุ้ยชุบแล้วตอนนี้ชุบแล้วด้วยยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้ ไปแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว อุ้ยกี่ไปเกาะด้วย เฮ้ยไม่ใช่คีโบลิง โบลวกไปหวานแล้วไปหวานแล้วจ้า
เขาวิ่ง
ไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่ง
ที
สุดท้ายเราดราม่าที่สุดเลยนะว่าจะเอายังไงสองตัวสุดท้าย
อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วเหรอ
เหลือสี่คน
อุ้ยเจอบนโบดโบดโบด
ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ตายเราดราม่าให้
โบ
นี่ไงนอนตายเนี่ย
อยู่ก่อน
ตรงเลข8เลย
ไปไหน
ตายอยู่ที่ชุบด้วยเนี่ย
เฮ้ยมาบนหน่อยซ้ายบนเอ้ยขวาบนขวาบน
นี่
ตายหรือยังตายหรือยัง
วิ่งสู้ฟัดนี่ยังไม่ตายเหรอโอ้โหฟิตจริงๆเอามา
เควีมาคุยกับตัวนี้
10M เดี๋ยวให้รอด 10 MB เปล่า
ไปรอบแล้ว
ชุบเลยชุบเลย
ตายแล้วใช่ไหม
มันตายแล้วเฝ้าศพไปก่อนแล้วถามว่าเอายังไง
โดนโดนโดนลุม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 
เฮ้ย พี่หมอโปรโมทดิ นี่โปรเอง
ไปไหนแล้ววะ
ไปแล้ว
โอ้โหไม่วิ่งหนีอีกแล้ว
หาย
วิ่งสู้ฟัดจริงๆคนนี้สมชื่อ แห่งทางตัน
ทำไมรู้สึกว่าเป็นฆาตกรมันหนุกกว่าวะ
โป๊ะ
อ้าวล่วงมาเนี่ย
ตายเรียบร้อย
ล่วงไปแล้วครับผมวิ่งสู้ฟัด
ที่คน
เลข 5เลข6
ตรง
5เลข6เฉียง3เลข5เลข6เฉียง 3เลข5 เลข6เฉียง3นอนเพเดสอยู่
ตายอยู่เหรอ
ล้อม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 ก่อน
นอนเพเดสอยู่ นี่ในบ้านเห็นไหมในบ้านเห็นไหมใน
เดี๋ยวยัง
โอ้ยลึกด้วย
บ้านเห็นไหม
โป๊กแล้ว
ล้อมก่อนล้อมก่อน
โบแล้วผมไม่ถามอะไรแล้วผมโบแล้ว ผมโบก่อนผมหาเหนื่อยมากคนนี้ โอ้โห
ตายไหมตาย
โมเจอโกดได้
ตาย
ตายไหม
ชุบไหมใครชุบ
แล้วตาย
เหลืออีกรอบหนึ่งเหลืออีกรอบหนึ่งเหลือคุยก่อนเอาอัน
ใครชุบ
คุยก่อน
เดิมเลย
คุยก่อนคุยก่อน
คุยก่อนคุยก่อนคุย
กินคุยกินคุย
แผนเดิมแผนเดิม ชุบไว้นั่งเฉยๆไม่ฆ่า อ่ะลองชุบดูถ้าเขาชุบแล้วเขานั่งเฉยๆอย่าไปฆ่าเขานะ ฟืบนั่งปะวะ
ไม่นั่งอ่ะยืนอยู่ยืนอยู่
นั่งนั่งตำรวจล้อมไปหมดแล้ว
ไม่นั่งอ่ะยืนอยู่เขายืนอยู่ เขายืนอยู่
ชิบหายจะนั่งไม่นั่ง
นั่งลงยกมือขึ้น ตำรวจล้อมไปหมดแล้ว มีคำใบ้อะไรช้าช้า
อ้าวทำไปให้เอาใครออก
ผมไป
โป๊กไปทีหนึ่ง
มา
คำใบ้อะไร
สายสาย
นั่งก่อนไม่เอาคำใบ้ไม่เอา นั่งก่อน
ตอนถ้านอนเพเดสอยู่
ยังไม่นั่งขัดขืนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเนี่ย
นอนจิกเดสอยู่เฉยๆอ่ะ
โบครับผม
เรียบร้อย
โบ เฮ้ยหมดแล้วเนี่ยเหลือคนสุดท้ายแล้วนี่ใช่ปะ
ซ้าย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 
เดี๋ยวคนสุดท้ายเร็วสุดท้าย
ซ้าย ซ้ายซ้ายเขาบอกซ้าย
ยอมเขาไหมยอมเขาไหมคนเนี้ยมันโบทีเดียวไม่ตายอ่ะ
ไม่ดีโอ้โหได้กี่ตัว
ตรงกลางตรงกลาง โอ้โหมีเคด้วยยังไง เฮ้ย
เปลี่ยนเสื้อไม่ได้
กูโบไม่ได้
แล้วโดนใครจะมารุมฆ่าก็ไม่
โบไม่โดดกระตุกที่หาย โบไม่ได้ครับผม โบโอ้โห300
แป๊ด
โอ้โอ้
แป๊ด
ตายตายหาแล้วตายแล้วตายตายตาย
แพ้ 300
ไข่ก็ได้สตาร์ฟไอตัวนี้มันไว้หน่อยดิไม่วิ่งเร็วเกิน โดนทันมันตาย
เนี่ยไปบอกเลยเนี่ยขึ้นไปทั้งหมดเลยบอกว่าจบแล้วจบแล้วเดี๋ยวมารวม
นี่เขาฟังอยู่เขาฟังอยู่
เอาเหรอ
เขาฟังอยู่เนี่ย เขาบอกโดนทันเบิ้ลตาย
จบแล้วมารวมได้แล้วมา
อ้าว ตายแล้วตายแล้วตายแล้วใครจะเป็นคนลงดาบสุดท้าย
ไหนอะอยู่ไหนอะพี่
กลับขึ้นข้างบนดีกว่า
ไป เขาอยู่ที่เดิมแล้วอ่ะเขาอยู่กันที่เดิมแล้วที่ตอนที่รวมตอนเริ่มคลิปอ่ะ
ไปกลับเถอะเราขึ้นไปห้องข้างบนเถอะ
อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมเนี่ย
น่าจะ
ยัง
จบแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
จบแล้วแหละ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปรวมก่อน
อ๋อ
โอเคนะครับโอ้โหก็เหนื่อยมากตอนนี้ตัวสุดท้ายเมื่อกี้ใครฆ่าไปไม่รู้กลับไปที่เกิดแล้วนะครับก็ได้ผู้ชนะแล้วชื่ออะไรยูมิโกะหรือยูบิโกะอะไรทั้งอย่างนะครับก็เดี๋ยวเรากลับไปที่รวมก่อน โอ้โหล่ากันบอกว่าเหนื่อยจริงๆผมนี่นั่งจนตูดเปียกเลยเนี่ยกว่าจะฆ่าได้แต่ละคน เฮ้ยก็ถือว่ากิจกรรมมันดีนะครับมันดีแต่ใช้เวลานานไปหน่อยมีอุปสรรคด้วยเรื่อง แบบว่าคนมาป่วนแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับขำๆสนุกสนานกันไป เดี๋ยวตอนนี้เรากลับไปอยู่ที่รวมก่อนแล้วกัน โอเคนะครับตอนนี้ก็กิจกรรมจบไปแล้วนะครับก็ผู้ชนะก็คือมิเชลโกะนะครับมิเชลโกะก็เป็นที่1ได้รางวัลไปผมไม่รู้ว่าได้รางวัลอะไรเดี๋ยวเขาไปแจกกันเองนะครับ โอ้ยอันนี้เหรอที่มิเชลเดลให้ผมนี่ใช่ปะ
ใช่
ลิงด้วย
นี่พี่คิดเองตั้งใจให้เลย
ลิงไม่รู้ผมโคตรดีใจเลยเนี่ย แซวเล่นแซวเล่นเฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณทุกคนด้วย
ขอบคุณขอบคุณคิดมาก
ลิงดูแมนติสด้วย
ครับ
คลิปนี้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับโรงเรียนโนวิทวิทยาและรายการประกอบแบบแห่งซ้ายพร ชื่อยาวๆนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมด้วยเดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวถ่ายรูปจบกันไปด้วยบรรยากาศหิมะตกแบบนี้นะครับ
สามหายนับแล้วรอสามหาย กด
เฮ้ยเดี๋ยว กดผิด
เดี๋ยว ไม่
อันนี้มันอันเก่าอันนี้พิมพ์อันเก่าพิมพ์ค้างไว้ โอเคอันนี้ชัวร์แล้วไป
ปล่อยคิวคนตั้งห้องด้วย
เดี๋ยวลากันไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับขอบคุณกิจกรรมขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย
Kane is in the building, nigga.
Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun?